สวัสดีค่ะ หนูเด็กหญิงนิษฐา ชันทวิบูลชัย ศึกษาอยู่ชั้นป .5 โรงเรียนสาธิตประสานมิตร วันนี้หนูจะมากล่าวสุนทรพจน์ เชิงบรรยายธรรม เรื่องเข้าวัดดีอย่างไรค่ะ เข้าวัด พัฒนาใจ ใฝ่กุศล เป็นมงคล ชีวิต จิตแจ่มใส เข้าวัด ปฏิบัติธรรม นำสุขใจ สว่างไสว ไปวัด ตัดห่วงกัน ไม่มีสายธารใด ที่จะชะล้างสิ่งปฏิกูลของสังคมไทย ช่วยชโลมผืนแผ่นดินให้ชุ่มเย็น เท่ากับวิถีแห่งพุทธ วิถีไทย วิถีพุทธ จึงขาดกันไม่ได้ เมื่อไปสร้างบ้านเรือนที่ไหน จึงต้องสร้างวัดที่นั่น เพื่อเป็นสถานที่ศึกษาและปฏิบัติธรรม และยังเป็นแหล่งรวบรวมภูมิปัญญา ก่อให้เกิดประโยชน์แก่ตนเอง เพราะวัดมีบทบาทอย่างมาก เมื่อกล่าวโดยย่อ2ประการคือ 1. วัดสร้าง 2. วัดสอน วัดสร้าง วัดเป็นที่สร้างมรดกให้เป็นสมบัติของชาติ ก่อให้เกิดเอกลักษณ์ของความเป็นไทย ไม่ว่าจะเป็นสถาปัตยกรรม จิตรกรรม ประติมากรรม และวรรณกรรม วัดจึงได้สร้างวัฒนธรรมและประเพณีอันดีงาม วัดสอน วัดเป็นที่ฝึกอบรมให้ได้เรียนรู้สิ่งต่างๆมากมาย เป็นที่รวบรวมวิชาต่างๆ และที่สำคัญ วัดเป็นที่รักษาพระพุทธศาสนา เพราะได้มีพระภิกษุสามเณรไปเรียนพระปริยัติธรรม ทั้งบาลี นักธรรม รวมทั้งระดับชั้นอุดมศึกษา การเปิดสอนศูนย์ศึกษาพุทธศาสนาวันอาทิตย์ ก็เป็นการอบรมธรรมะแก่เด็กให้ได้มีความรู้คู่คุณธรรม ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านคะ เราเข้าวัดจึงเกิดผลดีต่อเราอย่างมาก เพราะทำให้เราอยู่อย่างสว่าง สะอาด และสงบ ด้วยการบำเพ็ญบุญ3ประการคือ 1. ทานามัย 2. ศีลมัย 3. ภาวนามัย ทานคือการให้ย่อมนำความสุขมาสู่ตน ส่งผลให้คนอื่นเบาใจ ทำให้สังคมสงบสุข ทานคือการให้ คือการเสียสละละความโลภ สละเพื่อความช่วยเหลือผู้อื่น วัตถุทาน ให้วัตถุ การให้อาหาร ชื่อว่าให้กำลัง ผู้ให้อิ่มบุญ ผู้รับอิ่มท้อง สังคมก็อุ่นใจ ให้เสื้อผ้า ชื่อว่าให้อาภรณ์ ผู้ให้อุ่นใจ ผู้รับอุ่นกาย การให้ยารักษาโรค ชื่อว่าให้ชีวิต ให้วิทยาทาน ชื่อว่าให้แสงสว่าง ทำให้มีปัญญานำชีวิต เป็นการเปิดประตูไปสู่อนาคตที่สดใส ไปสู่ความเจริญก้าวหน้า การให้อภัยทาน คือยาขนานเอกที่จะสร้างความสมัครสมานสามัคคี เพราะไม่ถือโทษ ไม่โกรธแค้น เป็นการทำลายกำแพงแห่งความหวาดระแวงให้หมดไป การให้ธรรมทาน คือการให้ความรู้เรื่องที่ถูกต้อง ดีงาม ทำให้คิดถูก พูดถูก และทำถูก เป็นการปลูกฝังความดี หนีความชั่ว ความมัวหมองก็ไม่เกิดขึ้น การให้ธรรมะจึงชนะการให้ทั้งปวง ผู้ให้ย่อมเป็นที่รัก ผู้ให้ย่อมผูกไมตรีไว้ได้ ศีลคือการรักษากาย วาจา ให้สุภาพเรียบร้อย ศีลส่งให้สูง คือสูงด้วยคุณธรรมนำชีวิต ทำให้เป็นคนไม่โหดร้าย ไม่มือไว ไม่ใจเร็ว ไม่ขี้ปด ไม่หมดสติ ศีลปรุงให้สวย คือสวยด้วยความสุภาพเรียบร้อย มีความสะอาดได้ทุกที่ ผิวพรรณผ่องใส หน้าตายิ้มแย้มแจ่มใส ผู้มีศีล ชื่อว่ามีอาภรณ์อันประเสริฐ ศีลช่วยให้รอด คือรอดจากเวร จากภัย ไม่มีความเดือดร้อน มีความสุขตราบเท่าชรา ภาวนาคือการอบรมปัญญา พัฒนาความรู้และคุณธรรมให้สูงยิ่งยิ่งขึ้นไป ดังนี้ 1. ศึกษาหาความรู้ทั้งทางโลกและทางธรรมให้ก้าวหน้าเสมอ 2. ทำงานหรือปฏิบัติหน้าที่ด้วยการหมั่นศึกษาและพัฒนางานเสมอ 3. เจริญสมาธิ ฝึกจิตให้สงบจากความวุ่นวาย เพราะจิตตังทันตัง สุขาวหัง จิตที่ฝึกดีแล้ว ย่อมนำความสุขมาให้ 4. เจริญวิปัสสนา อบรมจิตให้สูงยิ่งยิ่งขึ้นไป ให้รู้จริง รู้แจ้ง ในสิ่งต่างๆตามความเป็นจริง ไม่ยึดมั่นถือมั่น ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านคะ เราเข้าวัดศึกษาและปฏิบัติธรรม ย่อมเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต เพราะธรรมะย่อมรักษาผู้ประพฤติธรรม ผู้ประพฤติธรรมย่อมอยู่อย่างเป็นสุข พึ่งธรรมะ พึ่งไว้ให้สูงสุด พึ่งธรรมะ ประเสริฐสุด ดุจเทียนชัย พึ่งธรรมะจะส่องแสงแห่งหลักชัย พึ่งธรรมะประจำใจสุขใสจริง ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ